เฮ้ย ตัวนี้เป็น ditto อีกแล้วครับ เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Pokemon Go ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนัทโยใน Pokemon Go The Series นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาจับเมตามอนให้ดูกันครับ ที่ผมรู้ว่ามันเป็นเมตามอนก็คืออันนี้ผมจับเครื่องผมไปแล้ว และนี้เป็นเครื่องพี่ผมนะครับ เดี๋ยวเราจะให้บอลโหดเลยแล้วกัน แล้วก็ให้เบอร์รี่ด้วยกันหนีแหมมั่นใจมาก เดี๋ยวมาดูตอนมันแปลงร่างนะครับโอ้โห เป็นไง เกตบอล เกตบอลมันยังหนีเลยครับ พอเขาบอกกันว่าเมตามอนเนี่ย ถ้ามันเป็นตัวปลอมมันจะ เอ้ย ถ้ามันเป็นเมตามอนปลอมมา มันจะแบบว่าดิ้นเก่งนะครับ นี่ไง อย่าหนีนะเว้ย <laughs> เครื่องพี่ผมยังไม่ได้นะฮะ บอลดำเลย บอลดำ <laughs> มีพายกระซิบบอกว่าบอลดำเลย เดี๋ยวให้เบอร์รี่ก่อน คือเขายังไม่ได้กันนะครับ เมตามอนโอ้ยปลาไม่เข้าด้วย ผมเล่นมือเดียวไม่ถนัดนะฮะ บอลดำเอามันไม่อยู่ครับผม เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โหเอ้ยว่าจะจับตอนมันแปลงร่างให้ดูครับ เดี๋ยวไปลองดูอีกเครื่องนึงแล้วกัน อ่าครับผมหลังจากที่จับให้เครื่องพี่ผมไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็ล็อกอิน ไอ ดีสำรองอีกอันนึงเลยนะครับ เพื่อจะมาจับป๊อปโป <laughs> ไอ้จับเมตามอนให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ดูว่าตอนแปลงร่างมันเป็นยังไง ไอดีนี้แบบเลเวลหนึ่งเลยไม่มีอะไร จริงๆผมก็อยากอัดคลิปตอนมันแปลงร่างไว้นะ แต่เราไม่เคยรู้เลยครับว่ามันเป็นตัวไหนกันแน่ เมื่อกี้ก็ดันจับไม่ติดอีกฮะ ป๊าบ อย่างที่เห็นครับ ถ้ามันเป็นเมตามอนแม่งจะจับยาก อันนี้จะจับได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ได้เลยเว้ย โอ้ โอ้ มาแล้วครับ วืบ เนี่ย แปลงร่างเป็นอย่างนี้นี่เอง ง่ายๆครับ ครั้งนั้นผมก็จับไม่ทัน เอ๊ นี่จริงๆแล้วผมก็แบบทุกครั้งที่จับโปเกมอนผมก็อัดคลิปแทบทุกครั้งเลยนะ เพราะว่าไม่รู้ไงว่าตัวไหนเป็น แต่เมื่อกี้ของผมผมดันแบบจับเล่นๆ ไม่คิดว่าแม่งจะใช่ เพราะมันมาเกิดที่บ้านไง แล้วมันก็ใช่ดังนั้นครับ อ่ะเดี๋ยวนี้เราแถมจับทัตทูไปด้วยฮะ อืมฮอสซี่ ซี พี อะไรเอ่ย <laughs> เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่ก็ก็หาดีนะครับนี่ อุ้ยอุ้ยจริง เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องเอาเมตามอนไปตียิมให้ดูครับ ได้ข่าวว่า มันแปลงร่างแล้วเจ๋งดีได้แบบก๊อปค่าพลัง แต่ว่า เอช พี ไม่ก๊อปนะครับ ไม่ก๊อป เอช พี เอาละครับ เดี๋ยวเราจะออกไปทดสอบกันนะครับ โดยการใช้เมตามอนตียิมครับ แล้วนี้ผมก็แวะจับหนู นี่ผมปั่นจักรยานออกมา ยิมแถวบ้านนะครับ ดูกันว่าเอาเมตามอนไปตียิมเป็นยังไง ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ ยังไม่ได้ลองสักที อ๋อหนูปกตินะครับ นึกว่าจะเป็นเมตามอนอีกนะ โอเค ลุยกันครับผม ตอนนี้ผมมีเมตามอนทั้งหมดสองตัวแล้วนะฮะ ditto เป็นเมตามอนจากญี่ปุ่นตัวหนึ่ง แล้วก็เมตามอนแถวบ้านตัวหนึ่งนะฮะ ไป test กันครับผม เดี๋ยวรอแป๊บใกล้ถึงยิมแล้วโอ้เอ้ย เป็นยิมสีฟ้านะครับ ดีๆ ได้ลองแปลงเป็นไคริวเลย test ดูจะสู้ไหวเปล่าครับ โอเคฮะ กำลังจะมาถึงยิม เราเจอมินิริวในไซส์ซะงั้นนะครับ แล้วก็เจออาบ้าด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมต้องออกไปจับมินิริวก่อนนะฮะ น่าจะสำคัญกว่า ตอนนี้เอาแอบ้าก่อนนะครับ ตัวนี้ต้องให้บอลดำเลย สกายล่างเป็นฟูดิน ฟูดินนี่ ปรับใหม่เก่งขึ้นเยอะเช่นกันนะครับ ตอนแรกพลัง ซี พี แบบน้อยมาก แต่ปรับใหม่ เห็นว่ามัน สองพัน กว่าได้เลย เรียบร้อยครับ นี่เกินร้อยแล้ว เก่งเปล่าตัวนี้ not likely ฮะ แต่เรามี Wonder อยู่ตัวหนึ่ง เฮ้ย มินิริวอยู่ไหนเนี่ย ไปหามินิริวกันฮะ จับปลาโค้ยไปพังๆ ผมว่ามันต้องอยู่ตรงนี้ที่เดิมครับที่คุ้นเคย อยู่ทางเข้าวัดนะครับ วัดโคนอนมหาสวัสดิ์ ลมแรงเลยนะครับวันนี้ อะไรเนี่ย มินิริวอยู่ไหน เกิดเร็วลูก โอเคโอ้ยมีอาบ้าอีกตัวหนึ่งด้วย แจ่มเลยฮะ จับมินิริวก่อน มินิริวนี่ต้องโยนเบอร์รี่นะฮะ นี่นี่เอาตับบอลเลย แป๊บ ทำไมเดี๋ยวนี้แถวบ้านผมมีเกิดตัวเจ๋งๆเยอะแยะ นะครับได้แล้วฮะ มินิริวอาบ้า โอ้โห เฮ้ยทำไมอาบ้าพลังแปดร้อยกว่าเลยวะ ไม่เคยเจอฮะ เฮ้ยเซอร์ไพรส์มากครับตัวนี้ต้องจับให้ติด หลุดทีนี่หนีแน่นอนอย่าหลุดอย่าหนี เยี่ยม ได้นะฮะ เฮ้ย เซอร์เทลลี่ครับผม อ๋อ ditto ได้ candy เดี๋ยวจับดูเผื่อจะเป็น ditto นะฮะ ป๊อปโปนก หนูหนอนเราจับให้หมดครับผม ไป หมุนเสาแล้วเดี๋ยวเราออกมาตียิมกันแล้วฮะ เก็บให้หมดก่อน เผื่อใครอยากรู้นะครับว่าอยู่แถวไหน นี่ฮะ วัดโคนอนนั่นเองฮะ โอเคได้แล้วไปหมุนเสากันแล้วก็ไปหวดยิมครับเมตามอนออกโรงแน่เดี๋ยวคิดทีมก่อน เฮ้ย ตัวนี้เป็น ditto อีกแล้วครับ <laughs> จับนกเล่นๆนะ กลายเป็น ditto ซะงั้น พลังอ่อนแอมากครับ <laughs> ดวงดีว่ะ โอเคฮะ ก็ได้เวลามา test ditto นะครับ มีไคริว สองพันหกร้อยห้าสิบแปด เป็นตัวแรก ชาวัตแล้วก็กิราโดสครับ ก็จะเอา ditto ทั้งสามไปลุย ditto ditto อยู่ไหน เขาบอกว่า ditto นี่มันจะก๊อปค่าพลังได้ทุกอย่างนะครับ ยกเว้น เลเวลของตัวเอง แล้วก็ค่า เอช พี ครับ อย่างไคริว สองพันหก ซี พี ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราเจอ เราก็อาจจะไม่ได้ ซี พี เท่านั้นนะครับ จะขึ้นอยู่กับเลเวลของไอตัว ditto เองนะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวผม เฮ้ย กดผิด เอา ซี พี เอาใครไปช่วยอีกดี กิราดอสเดียวครับ กิราดอสนัสตี้ แล้วก็ ไปเลยฮะ ทีมนี้แล้วกัน มาลองไปดูกันครับ ไม่ได้ตียิมมานานไม่รู้ฝีมือจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ยหลบเร็วหลบ มาหลบแล้ว โอ้ยโอ้ยแรงแรงแรง หลบได้ เนี่ยครับ เราจะได้ ditto พันแปดนะครับ เฮ้ย หลบเด้เออ เฮ้ย รู้สึกมันค้างๆแปลกๆว่ะ เนี่ย มันค้างแปลกๆแล้วหน้ามันเป็นอย่างเงี้ย รู้สึกหลบยากๆด้วยนะครับ โอ้ยค้างแปลกๆค้างแปลกๆค้างแปลกๆล่วงไปแล้วหนึ่งตัว เห็นว่าเราตีแรงเหมือนกันแต่เราก็โดนแรงมากครับ เรียบร้อยครับ สองรุมหนึ่ง ditto เรา เนี่ยผมตีไม่ค่อยติดเลย เนี่ยค้างอีกแล้ว มันเป็นบั๊กป่าวะเนี่ยเพื่อนๆใครเป็นแบบนี้บอกผมทีนะ อ่าแล้วก็เห็นไหมครับว่า ditto มันจะแปลงร่างแค่เป็นแค่ตัวแรกนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งมันจะพอเวลามันเจอมันก็จะไม่แปลงแล้วคือมันแปลงร่างได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับตามที่เห็นเลย เนี่ยอันนี้แปลงมาตัวนี้มันเลเวลต่ำมันก็ ซี พี น้อยครับ สู้เขากิราโดส เนี่ยผมรู้สึกว่า กลับมาเป็นพอเป็นตัวที่เราคุ้นเคยเป็นกิราโดสมันหลบพิ้วเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่เป็น ditto มันปัดไม่ค่อยออกเลย สงสัยเขาทำให้มัน ไม่โกงเกินไปหรือว่าอาจจะเป็นบั๊กหรือจะอะไร เนี่ยผมหลบได้ตลอดเลยนะ ดูดิ สเต็ปอย่างพิ้วอ่ะ เนี่ยดูดิ พิ้วมากที่สุด แล้วก็เกียร์โดนอัปเกรดใหม่อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ค่าพลังสูงขึ้นเยอะเลย มาเด้เกียร์โดนใครพิ้วกว่ากันมาดู โอ๊ย โอ้โห สงครามกัดครับ เดี๋ยวมันมีทวิตเตอร์ เดี๋ยวมันต้องโดน Hydro Pump ดิวะ ไม่เจ็บเว้ย ตบได้มา เอาปั๊มไปกินอีกรอบ อ้าว เมสเซจแจ้งเตือนดีเสียงหายเลยครับ กัดรัวแล้วครับแรกแล้วตอนนี้ ชนะละ โอ้ย สุดยอด โอ้โห ขาดอีกนิดเดียวครับ ขาดอีกนิดเดียวผมจะฝากตัวได้นะ ผมต้องเข้าไปหวดอีกรอบนึง เอาไคริวเนี่ยแหละ ซัดด้วยความโมโหนะครับ มา แรกอะ ผมเนี่ยตัวอื่นมันผิวหมดเลยนะ มีแค่ ditto เนี่ยที่แม่งไม่ผิว งง หรือว่าคิดไปเองวะ เฮ้ยหลบเด้หลบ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 ติดปะเนี่ยทำไมเลือดลด โอเคไม่ลดแล้ว เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่งลายครับ มาวาโปเลียน เดี๋ยวนี้ผมขี้เกียจหลบแล้วนะครับ ผมแลกอย่างเดียว เน้นพลังเข้าข่มครับ โอ้ จี พี เอส Signal Found Signal not found อีกแล้วครับ เฮ้ยผมไม่หลบจนโจตายแล้วเนี่ย อ้าตายเลย จี พี เอส ขึ้นมาอย่างนี้จะทำยังไงครับเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลยครับ อ่ะ หายแล้ว นี่ผมจะฝากตัวนะครับ ผมก็ต้องรีบตีไป โซล่าบีม เรียบร้อย เออ ฝากได้แล้วที วิก้อนจุง ไปยืนหยัดเลยลูก โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็น ditto ตียิมแล้วกัน ก็จะก๊อปค่าพลังมา แต่ว่าตามกับมันก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของตัว ditto เองนะครับ แล้วเท่าที่ผมสังเกตคือ ไม่รู้ผมคิดไปเองเปล่ามันไม่พิ้วอ่ะมันมันหลบไม่ค่อยออกอ่ะ พอเปลี่ยนเป็นตัวที่มันเป็นปกติแล้วมันก็หลบออก ก็งงๆอยู่นะครับ แล้วก็มันจะไม่ก๊อป เอช พี แต่ก๊อปค่าพลังก๊อปท่าก๊อปตัวมานะครับ เฉพาะตัวแรกเท่านั้น ถ้าเรา ปราบมันได้ปุ๊บ ตัวต่อไปมันเปลี่ยนมาเราก็จะไม่แปลงร่างนะครับ เราก็จะเป็นตัวนั้นไปจนจนตายนั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้ละกัน ได้ออกมาจับ ditto ตัวเป็นๆด้วยนะครับ ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ไว้ด้วยเพื่อติดตามคลิปโปเกมอนใหม่ๆจากผมได้นะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย